สมัยที่ มนุษย์เรา ยังถูกแวดล้อมด้วย ป่าทึบ และเขาสูง พื้นที่ที่ปลอดภัยของมนุษย์เราก็คือหมู่บ้าน แม้จะมีสิงสาราสัตว์ที่ดุร้าย อยู่รอบตัวแต่ว่า ก็ยากที่จะ ทำร้ายผู้คนที่อยู่ในหมู่บ้านได้เพราะว่า มีผู้คนช่วยเหลือ ดูแลปกป้องกัน อาจจะมีรั้วรอบขอบชิดด้วย ตอนหลังมนุษย์เราอยู่กันเป็นเมือง เมืองก็เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับผู้คน ศัตรูจะ ยกทัพมาก็ ลำบากเพราะเจอคูล้อมรอบ เจอกำแพงที่สูงแล้วก็แน่นหนา แล้วคนที่อยู่ในกำแพงเมืองก็ มีความรู้สึกปลอดภัย ตอนหลังเราอยู่กันเป็นเมือง เป็นเมืองใหญ่ ภัยที่ จะเกิดจากสัตว์ร้าย เสือสิงห์ช้าง มันก็น้อยลง หรือเกิดจากศัตรูต่างเผ่า ที่จะยกทัพเข้ามา แย่งชิงปล้นสะดม ทำร้ายผู้คน มันก็น้อยลงแล้ว แต่ก็มีโจรมีขโมย ที่ประทุษร้ายที่คิดประทุษร้ายต่อทรัพย์สินของเรา หรือบางทีก็อาจจะประทุษร้ายต่อชีวิต บ้านนี่ก็กลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยของผู้คน โดยเฉพาะบ้านที่มีรั้วรอบขอบชิดแน่นหนา มีกำแพง รั้วอาจจะไม่พอต้องเป็นกำแพง สูง บ้านก็ มีประตูหน้าต่างที่แน่นหนา ก็ถือเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับผู้คนในยุคปัจจุบัน แต่ว่าภัยที่มันสร้างความทุกข์กับผู้คน มันก็ไม่ใช่มี แค่ คนที่มุ่งร้าย หมายเอาทรัพย์สินเงินทอง บางทีคนที่ พูดให้เจ็บช้ำน้ำใจ หรือ ใช้วาจาประทุษร้าย มันก็สามารถจะเป็นภัยของผู้คนได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เราก็ต้องการ พื้นที่ปลอดภัยที่ เราจะ พูด จะแสดงความเห็นได้ หรือเป็นตัวของตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องกลัวคนจะมา กล่าวร้าย ไอ้เรื่องทำร้ายนี่ก็ คงไม่มีแต่ว่าจะพูดร้ายหรือว่าภาษาสมัยว่าบูลลี่ บางทีก็ตัดสิน ทำให้ ไม่กล้าที่จะ พูด ความในใจ หรือ แสดง ตัวตนของ ตนเองออกมา อย่างบางคน อาจจะมีความคิดทางการเมืองที่แตกต่างจากคนส่วนใหญ่หรือมือ มีเพศสภาวะที่แตกต่างจาก ผู้คนก็ไม่กล้าแสดงตัวไม่กล้าพูด เพราะรู้สึกว่า พื้นที่ที่อยู่นั้นมันไม่ปลอดภัย เพราะเดี๋ยวนี้ก็ต้องการพื้นที่ปลอดภัยในลักษณะที่ ไม่มีไม่ได้แสดงออกด้วย กำแพงที่แน่นหนาคูที่ล้อมรอบ แต่ว่า เป็นพื้นที่ที่ผู้คน มีความไว้วางใจ และมีความสบายใจที่จะเป็นตัวของตัวเอง แต่จริงๆแล้วยังมีพื้นที่ปลอดภัยอย่างหนึ่งนะที่ผู้คนไม่ค่อยได้นึกถึงเท่าไหร่ มันเป็นพื้นที่ปลอดภัยในใจ เพราะว่าภัยเนี่ย ที่ทำร้ายเราเนี่ยมันไม่ใช่มีภัยที่ทำร้ายกายเท่านั้นแต่มีภัยที่ทำร้ายใจ กำแพงที่แน่นหนารอบๆที่ขอบชิด ไม่ว่า ล้อมรอบเมืองหรือว่ารอบบ้าน มันก็ป้องกันได้แต่เฉพาะ ภัยที่ เห็นตัวผู้ร้ายศัตรู โจรขโมย ไอ้ภัยชนิดเนี่ยผู้เจ้าเรียกว่าอันตรายที่เปิดเผย แล้วมันมีอันตรายหรือภัยอีกชนิดหนึ่งนะคือ อันตรายที่ปกปิด ความโกรธ ความเครียดความเกลียดความอิจฉาความพยาบาทความน้อยเนื้อต่ำใจความโลภ ความเศร้าความโศกพวกนี้ เป็นภัยต่อจิตใจของเรา แล้วคนเดี๋ยวนี้นี่ก็ บอบช้ำ เป็นทุกข์เพราะว่าภัยชนิดนี้มาก เพราะมันมีผลต่อร่างกาย โกรธมากๆก็ ไม่ใช่แค่ร้อนใจอย่างเดียวแต่ว่า อาจจะเป็นโรคประสาท เส้นเลือดในสมองแตก เป็นโรคหัวใจ แล้วก็ตายในที่สุด เศร้ามากๆซึมมากๆก็เป็นโรคซึมเศร้า สุดท้ายก็ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ ไอ้ความคิดที่อยากจะทำร้ายตัวเองมันก็ เป็นภัยอีกชนิดหนึ่งนะ ที่ทำร้ายผู้คน มากมายเวลานี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงพื้นที่ที่ปลอดภัยเนี่ยมันไม่ควรจะหมายถึง พื้นที่ที่ กำหนด พื้นที่ได้ด้วยสายตา หรือว่ามีกำแพง มีรั้วรอบขอบชิดนะ เพราะว่าแม้จะอยู่คนเดียวเนี่ย ไม่มีใครมาบูลลี่ไม่มีใครมา เหยียดหยาม ไม่มีใครมาต่อว่า เราก็ยังเป็นทุกข์ และบางทีเป็นทุกข์มากด้วยทุกข์เพราะเหงา ทุกข์เพราะโดดเดี่ยวทุกข์เพราะอ้างว้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทุกคนเนี่ยมันจำเป็นต้องมี พื้นที่ปลอดภัยภายใน ที่ อันตรายหรือภัยที่ปกปิดเนี่ยมา ทำร้าย เราหรือจิตใจของเราได้ยาก พื้นที่ปลอดภัยนี่มันอยู่ที่ไหนนะ อยู่ที่ใจของเรานี่แหละเมื่อใดก็ตามที่ใจเรามีความรู้สึกตัว มีสติคอยกำกับรักษาไว้ ตอนนั้นใจของเรานี่ก็เรียกว่าเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยหรือว่ามีพื้นที่ที่ปลอดภัย แคล้วคลาดจากความทุกข์ ความคิดที่จะมารบกวน จิตใจ หรือทำร้ายจิตใจของเรามันก็ ไม่อาจจะ ทำให้ใจเป็นทุกข์ได้ เมื่อใดก็ตามที่เรามีสติ หรือใจอยู่กับเนื้อกับตัว เมื่อใดก็ตามที่เรา ใจเราเนี่ยอยู่กับปัจจุบัน อย่างที่เขาเรียกง่ายๆว่าตรงนี้ และเดี๋ยวนี้เนี่ย here and now เนี่ย นั่นแปลว่าใจเรามีพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้ว เมื่อใดก็ตามที่เรามีความรู้สึกตัว คลองจิตคลองใจเนี่ย ความทุกข์เนี่ยมัน มาทำร้ายใจเราได้ยากนะ ความทุกข์ที่เกิดจากภัยภายนอกยังมีอยู่ แต่มันก็เป็นทุกข์กาย หรือทุกข์ที่เกี่ยวกับการงาน ทุกข์ที่คุกคามทรัพย์สินเงินทองรถยนต์บ้าน แต่ว่าไอ้ทุกข์ที่มาคุกคามใจ มันเกิดขึ้นได้ยาก เพราะใจเราเนี่ยมี พื้นที่ที่ปลอดภัยจริงๆ เป็นใจที่มีสติกำกับ เพราะสติเนี่ยทำหน้าที่อย่างนึงคือเป็นเครื่องรักษาใจ เป็นเสมือน ทหารยามที่เฝ้าประตูเมือง ประตูเมืองเนี่ยมันจะปลอดภัยได้เนี่ยไม่ใช่เพราะมีกำแพงที่แน่นหนาหรือสูง แต่มันต้องมีทหารยาม ที่ เข้มแข็งฉลาด แล้วก็ซื่อตรง นะเพราะว่า ทหารยามจะต้องคุมประตูเมือง เมืองทุกเมืองต้องมีประตู และประตูเนี่ยคือทั้งจุดอ่อนและจุดแข็งของเมือง จุดแข็งก็คือเป็นที่ที่ผู้คน นะ เดินเข้าเดินออกทำมาค้าขาย นะความเจริญ มั่งคั่งก็มาทางประตูเมืองนี่แหละ ความรู้ศิลปวิทยามันก็เข้ามาผ่านประตูเมืองนี่แหละ เมืองจะ เจริญเข้มแข็งนี่ก็เพราะมี ความมั่งคั่ง มีวิทยาการที่ก้าวหน้า มีเทคโนโลยีที่ล้ำยุคเนี่ย พวกนี้มันจะเกิดขึ้นได้เพราะอาศัยการ เคลื่อนที่ผ่านประตูเมืองเท่านั้นแหละจึงเรียกว่าประตูเมืองเป็นจุดแข็งแต่ก็เป็นจุดอ่อน เพราะว่าไม่มีกำแพงที่แน่นหนา แต่ว่าก็ ยังวางใจได้ถ้ามีทหารยาม หรือทวารบาล นะ สมัยก่อนนี่ทวารบาลเนี่ย เขาวาดภาพเป็นยักษ์เลยนะ ยักษ์วัดแจ้งเนี่ยก็ จะเรียกว่าเป็นทวารบาลก็ได้ แข็งแรงน่ากลัวแต่ที่จริง ไม่จำเป็นต้องแข็งแรงน่ากลัวก็ได้แต่ขอให้ฉลาดซื่อตรง นะเพราะถ้าไม่ฉลาดไม่ซื่อตรงนี่กำแพง แน่นหนาอย่างไรก็ ป้องกัน ศัตรูไม่ได้อย่างกำแพงเมืองจีนเนี่ย มีชื่อมีกิตติศัพท์ว่าโหแข็งแรง การสร้างขึ้นมาเพื่อกันพวก อนารยชนจากทิศเหนือ พวกแมนจู แต่สุดท้ายเนี่ย พวกนี้ก็สามารถจะบุกฝ่า กำแพงเมืองจีนเข้ามายึดกรุงปักกิ่งได้อย่างง่ายดาย ไม่ใช่เพราะทำลายกำแพงนะแต่เพราะว่าซื้อตัว ทหารยาม หรือกองทัพที่ ปกป้องกำแพงเอาไว้ ไม่ต้องใช้อาวุธอะไรเลยแค่ใช้เงินและใช้อุบาย ส่วนใหญ่เมืองที่มีกำแพงแน่นหนาเนี่ย ไม่ได้เสียเมืองเพราะว่า ศัตรูมีกำลัง นะมีปืนใหญ่สามารถจะทำลายกำแพงจนพังทลายได้ไม่ใช่เลย กำแพงก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิม แต่ว่าเข้ามาทางประตูเมือง หรือเข้ามาทางช่องกำแพง ซึ่งมีทหารคอยเฝ้าเนี่ยแต่ทหารเหล่านี้เนี่ย ไม่ซื่อสัตย์นะ เห็นแก่ลาภเห็นแก่ยศ รับเงินแล้วก็ปล่อยให้ศัตรูเข้ามา สติก็เหมือนกันนะสติเปรียบเหมือนกับเมืองทวารบาลมันต้อง เราต้องการ สติที่เข้มแข็งนะไม่อ่อนแอ ไม่เห็นแก่ได้ จึงจะรักษาใจให้ ปลอดภัย นั้นใจที่ จะ มีพื้นที่ปลอดภัยได้จริงๆต้องเป็นใจที่มีสติที่ฝึกฝนดีแล้ว เมื่อก็ตามที่ใจเราอยู่กับปัจจุบัน ตอนนั้นก็ถือว่า มีพื้นที่ที่ปลอดภัยที่ความทุกข์จากอดีต มันทำอะไรจิตใจไม่ได้ ความกังวลจากการปรุงแต่งภาพเลวร้ายในอนาคตก็ทำอะไรไม่ได้เพราะใจอยู่กับปัจจุบัน อาจจะเผลอปล่อยใจ ไปอดีต แต่มีสติรู้ทันก็พาใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันอยู่กับเนื้อกับตัว ความโกรธ ความเจ็บแค้นเพราะเหตุการณ์ในอดีต หรือความเศร้าเพราะ ความสูญเสียในอดีต มันก็มาลายหายไป หรือว่าไม่สามารถจะทำร้าย จิตใจเราได้ พื้นที่ปลอดภัยนี่ พระเจ้าเคยตรัสพูดถึงไว้นะ โดยตรัสเปรียบเทียบเป็นนิทาน ว่ามีนก ตัวหนึ่งนะเป็นนกก็เรียกชื่อว่านกมูลไถ นกมูลไถนี่มันหากินตามทุ่งนา มันก็ชอบหากินอยู่ใกล้ๆรอยคันไถ ที่มันแห้งแล้วเนี่ย มันก็จะมีแมลง แต่นกตัวนี้เนี่ย เกิดประมาทย่ามใจไปหากิน ไกลจาก รอยไถ ไปหากินเลย จาก ทุ่งนา ปรากฏว่าโดนเหยี่ยว มันตะปบเอา ตอนที่ถูกเหยี่ยวตะปบแล้วก็ลอยขึ้นฟ้า นกมูลไถก็ เสียใจนะแล้วก็รู้สึกผิด ก็ปรารภขึ้นมาว่าเนี่ยไม่น่าเลยนะ ถ้าเราหากินในถิ่นของพ่อเนี่ย ก็จะปลอดภัย เหยี่ยวก็จะทำอะไรเราไม่ได้เลย พูดอย่างนี้เนี่ยบอกว่าเหยี่ยวได้ยินนะ เหยี่ยวได้ยินก็รู้สึกว่า เฮ้ยจะที่ไหนก็ตามนี่ ก็ ไม่สามารถจะรอดพ้น กรงเล็บของฉันได้ ก็เลยถามนกมูลไถว่าไหน ถิ่นของพ่อเจ้าอยู่ไหน นกมูลไถบอกอยู่ข้างล่างเนี่ยตรงทุ่งนาเนี่ย เหยี่ยวก็เลย พานกมูลไถเนี่ย ล่อนลงไปตรง ทุ่งนา นกมูลไถเนี่ยพอลงมาถึงพื้นเนี่ย เห็นรอยไถ ก็เข้าไปหลบ อยู่ในรอยไถ นะแล้วพอก็โผล่ขึ้นมา แล้วก็เรียก เหยี่ยวว่ามาเลยมาเลย นกตัวนี้นกมูลไถนี่ฉลาดนะ แทนที่จะหลบอยู่ใน รอยไถที่มันแห้งแล้ว ก็กลับออกมาท้าทาย เหยี่ยวว่าลงมาเลยลงมาเลย เหยี่ยวเนี่ยถูกท้าทายยิ่งโกรธนะ ก็แสดงฝีมือนะด้วยการโฉบลงมา อย่างรวดเร็วจากฟ้า นะนกมูลไถก็ยืนอยู่บน รอยไถนี่แหละ แต่พอเหยี่ยว โฉบมาใกล้ๆนะใกล้ถึงพื้นแล้ว มันก็หลบเข้าไปในรอยไถ เหยี่ยวนี่ หยุดไม่ทันนะเพราะพุ่งมาด้วยความเร็วอย่างแรง บอกว่า อกเนี่ยก็ไปกระแทกลำตัวไปกระแทกกับ รอยไถที่มันแตกแล้วที่มันแห้งกรังมันแข็งเนี่ย ด้วยความเร็วสูงเนี่ยพอกระแทกกับรอยไถก็ อวัยวะภายในก็ ช้ำเลยแล้วก็ตายหัวใจก็คงจะแตกตับก็คงจะแตกไปด้วย พระเจ้าตรัสนิทานนี้เสร็จก็บอกเนี่ย นกหมูหงายเนี่ยรอดได้เพราะอยู่ในถิ่นของพ่อ หากว่าออกจากถิ่นของพ่อเมื่อไหร่ก็ ประสบอันตรายฉันใดก็ฉันนั้นภิกษุเนี่ย ถ้าว่าอยู่ใน มั่นคงอยู่ในสติปัฏฐาน นะมารก็จะไม่สามารถจะทำร้ายได้ มารในที่นี้ก็รวมถึงความทุกข์ด้วยแหละเพราะมารถ้ามา ครอบงำเมื่อไหร่มันก็สร้างความทุกข์ให้เมื่อนั้น พระเจ้าเปรียบสติปัฏฐานเนี่ยมันก็ถิ่นของพ่อหมายความว่าถ้าใจเราเนี่ย นะมีสติ มีสติในที่นี้คือมีสติรู้กายรู้ เวทนารู้ใจรู้ธรรม ก็เท่ากับว่าอยู่ในถิ่นของพ่อ พูดภาษาสมัยใหม่คือก็เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยถือว่ามีพื้นที่ที่ปลอดภัย ที่มารหรือความทุกข์จะทำอะไรไม่ได้ สติที่มาช่วยให้จิตมารู้กายรู้เวทนารู้จิตรู้ธรรมต้องเป็นสัมมาสตินะ เพราะถ้าสามัญสติหรือสติธรรมดานี่มัน มันไม่ได้ ช่วยให้เรารู้กายรู้ใจรู้เวทนารู้ธรรมได้เลย บางทีท่านก็เรียกว่ามีสติไปในกาย นะ ก็คือมีสติรู้กาย สติรู้กายได้คือ ใจที่มีสติกำกับ เพราะถ้าใจมีสติกำกับใจก็ ไม่รู้กาย กายทำอะไรก็ไม่รู้ เหมือนกับเราเวลาเราใจลอยเนี่ยเราเดินไปไหนเราก็ไม่รู้เลยนะว่าเดิน หรือว่ามีการเคลื่อนไหวที่กายเวลาเราล้างจานเราล้างจาน ตัวล้างจานแต่ใจลอยเนี่ย อันนี้เราใจไม่รู้กายใจไม่ได้อยู่กับกาย ก็เลยไม่รู้ว่า ตัวกำลังล้างจานอยู่ แม้กระทั่งขณะที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยถ้าใจลอยนะ จะไม่รู้เลยนะว่ากำลังกายกำลังนั่งอยู่ที่ศาลานี้ ยิ่งถ้ามีการเคลื่อนไหวแล้วเนี่ยยิ่งไม่รู้นะว่ามันมีการเคลื่อนไหว ขณะเดินนะเดินจงกรมเนี่ยเดิน การเดินเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวมันทำให้เกิดความรู้สึกที่ชัดเจน เพราะตัวขยื่นขาขยับ นะมันเป็นความรู้สึกที่ชัดกว่าลมหายใจ แต่แทบเรียกว่าร้อยทั้งร้อยเลยนะเวลาเดินจงกรมแล้วใจลอยเนี่ย ไม่รู้เลยนะว่า กายกำลังขยื่นขาขยับ อันนี้เราไม่รู้กาย แต่ถ้าใจเนี่ยกลับมารู้กายเมื่อไหร่ เพราะมีสติ นะตอนนั้นแหละ จะมีความรู้เนื้อรู้ตัว นะ ไอ้ความยึดมั่นสำคัญหมายว่า ว่ามีกูหรือ การปรุงตัวกูขึ้นมามันก็จะไม่เกิดขึ้น เมื่อไม่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่มี กูผู้ทุกข์นะ มันไม่มีกูผู้เศร้าไม่มีกูผู้โศก พูดง่ายคือไม่มีใครทุกข์ มันไม่มีใครทุกข์ นั่นจึงเป็น ภาวะที่จิตเนี่ยปลอดภัยจากความทุกข์ จึงเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยจริงๆไอ้พื้นที่ปลอดภัยที่พูดถึงเมื่อสักครู่ตั้งแต่แรกเนี่ยมันไม่ปลอดภัยจริงเลยนะ อยู่ในหมู่บ้าน หรืออยู่กันเป็นเมือง มันก็ไม่ปลอดภัยนะคนที่คนคนสมัยก่อนอยู่บ้านเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย บางทีเสือสิงห์ก็มาลากคนเอาไป บางทีช้างก็มาเหยียบ จนกระทั่งต้องมีการ วิงวอน เทวดา ขอให้ช่วยปกปักรักษา บางทีถึงกับอ้อนวอนพวกหมาป่าเลยนะ สมัยก่อนในการบูชายัญเนี่ยหรือการอ้อนวอนเทพเนี่ยมันเริ่มต้นจากการอ้อนวอนพวกสัตว์ร้ายก่อน ว่าอย่ามารบกวนฉันเลย นะบางทีก็มีการบูชายัญบูชายัญสัตว์เพื่อให้เป็นอาหารของ หมาป่าหรือว่าเสือ ตอนหลังก็จากเสือกลายเป็น เป็นเทพไป ก็มีการบูชายัญหรือการวิงวอนร้อนขอ นี่แปลว่า แม้จะอยู่รวมกันเป็นหมู่บ้านแล้วก็ยังไม่ปลอดภัย อยู่รวมกันเป็นเมืองมีกำแพงเมืองก็ยังไม่ปลอดภัยเพราะอย่างที่เรารู้เนี่ยเมืองหลายเมืองก็ ถูกตีแตกนะ เมืองแล้วเมืองเล่า ไม่ว่าจะมีกำแพงสูงแค่ไหน หรือแน่นหนาเพียงใด ก็ ถูกยึดครองโดยศัตรู คู่ปรปักษ์ นะนับไม่ถ้วน รวมทั้ง กำแพงเมืองจีนนะ มันก็ไม่สามารถจะสร้างหรือสถาปนาพื้นที่ที่ปลอดภัยกับคนในสมัยก่อนได้ บ้านก็ไม่ใช่พื้นที่ที่ปลอดภัย นะเพราะว่า โจรผู้ร้ายก็สามารถจะ เข้ามาในบ้านและเดี๋ยวนี้บางทีไม่ต้องเข้ามาในบ้านเลย ก็สามารถล้วงเอาทรัพย์ของเราไปได้ผ่านโทรศัพท์มือถือ อยู่บ้านก็ไม่ได้ปลอดภัยอะไรเลย และบางทีอยู่บ้านนี้ก็ยังมีความทุกข์ทุกข์ใจ ทุกข์ใจเพราะการทะเลาะเบาะแว้งกัน มันเป็นพื้นที่ปลอดภัยจาก ผู้ร้าย โจรที่ลักเล็กขโมยน้อยแต่ว่าไม่ได้ปลอดภัยจากความทุกข์ ที่สามีภรรยาก็ ดูถูกเหยียดหยามกันบูลลี่กัน หรือว่าพ่อแม่ก็ ใช้อำนาจกับลูกลูกรู้สึกว่าบ้านไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยของตัวเอง เพราะทำอะไรก็ถูกพ่อแม่ดุด่าว่ากล่าว เด็กจำนวนมากนี่ไม่รู้สึกเลยนะว่าบ้านเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย บางคนก็ อาจจะ มีเพศ นะที่พ่อไม่ชอบแม่ไม่ชอบ นะเป็นพวก แอล จี บี ที คิว พวกนี้ก็ต้องเก็บตัวนะ หรือว่าปกปิดเป็นความลับ ไม่มีความรู้สึกปลอดภัยที่จะแสดงตัว ว่ามีเพศสภาวะ นะแบบนั้นแบบนี้ เพราะฉะนั้นพื้นที่ปลอดภัยที่เราพูดถึงเนี่ย จริงๆมันก็ไม่ปลอดภัยจริงนะ แม้แต่พื้นที่ที่เราคิดว่าเออปลอดภัยพูดอะไรได้ นะแต่ว่าก็ไม่สามารถจะวางใจได้ ไอ้พื้นที่ปลอดภัยแท้จริงมันอยู่ในใจ นะเมื่อใจเรามีสติความรู้สึกตัว นะ อารมณ์ ที่เคยเป็นภัยบีบคั้นจิตเผาลนใจ ทิ่มแทงใจ สร้างความหนักอกหนักใจให้มันก็ทำอะไรไม่ได้ มันเหมือนกับว่าถูกกันออกไป ยิ่งถ้าหากว่า เป็นจิตที่มีปัญญา นะเข้าถึง สัจธรรมความจริง นะว่าไม่มีอะไรที่เที่ยงไม่มีอะไรที่ เป็นสุขอย่างแท้จริง หรือสมบูรณ์พร้อม ไม่มีอะไรที่จะยึดว่าเป็นเราเป็นของเราได้เนี่ย ก็ยิ่งปลอดภัยนะ จากความทุกข์ แต่ก่อนมีความทุกข์มีความโกรธมีความเกลียดแต่ว่ามันทำอะไรจิตใจไม่ได้เพราะมีสติ เป็นเครื่องรักษาใจแต่ต่อไปพอมีปัญญาเข้าใจสัจธรรมความจริงนี้ ความโกรธก็ไม่มีนะ เพราะว่า มันไม่มีความยึดติดถือมั่นตั้งแต่แรกไม่มีตัวกูไม่มีการยึดเป็นตัวกูตั้งแต่แรก จึงไม่มีผู้โกรธ ใครมาด่าว่าอะไรก็ไม่รู้สึกว่า ตัวกูถูกกระทบ เหมือนกับว่า โยนหินลงไป ไม่มีแก้วมารับการกระแทก ไม่มีการแตกร้าว ก็คือไม่มีความทุกข์ ใครจะว่าอะไรก็ไม่ทุกข์ เพราะว่าไม่มีตัวกูเป็นผู้รับคำต่อว่าด่าทอ ทรัพย์สินที่ถูกแย่งชิงไปก็ไม่ได้ทำให้ทุกข์เพราะไม่ได้ยึดว่าเป็นของเราตั้งแต่แรก กายเจ็บกายป่วย ก็ไม่ได้ทุกข์ ไม่ได้หงุดหงิดไม่ได้โมโหไม่ได้หวั่นกลัว เพราะว่าไม่ได้ยึดว่ากายนี้เป็นเราเป็นของเราตั้งแต่แรก เป็นความทุกข์หรืออารมณ์ที่มันเคยรบกวนจิตใจ ตอนนี้ก็เรียกว่า เลือนหายไป ใจก็เลยเป็น เรียกว่าแดนสงบ แคล้วคลาดจากอันตรายเรียกว่า มีความสงบเย็นอย่างแท้จริง ตรงนี้แหละนะที่เรียกว่าเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยอย่างแท้จริงเพราะมีสติ มีความรู้สึกตัว คอยรักษาแล้วก็ยิ่งกว่านั้นคือมีปัญญาที่ช่วย สร้างความสว่างไสวให้กับใจกวาด เอาความทุกข์อุปสรรคที่เกิดจากอวิชชาแล้วก็ ความ และกิเลสออกไปให้หมด ให้เรามา แสวงหาหรือว่ามาสร้างพื้นที่ปลอดภัยกลางใจเรา อันนี้จะดีกว่า เพราะว่า ถ้าทำได้เช่นนี้เนี่ยนะ โรคภัยไข้เจ็บก็ ทำให้ใจเป็นทุกข์ไม่ได้ ความพิการความแก่ชราความสูญเสียก็ทำให้ใจเป็นทุกข์ไม่ได้ เรียกว่าปลอดภัยอย่างแท้จริงสมัยที่